มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาร์ตมั้งง่ะกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ในวันนี้นะฮะหัวข้อที่เราจะมานำเสนอกันก็คือเราจะมาวาดหน้าปกนะฮะภาพยนตร์ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับผมเป็นภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างระหว่างเกาหลีและ ค่าย GDH ของไทยเรานั่นก็คือเรื่องร่างทรงนะครับเป็นภาพยนตร์แนว Horror พูดง่ายๆก็คือหนังผีเลยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะเพราะเขายังไม่ได้เข้าโรงที่ไทยแต่ว่าก็เป็นกระแสในหลายๆด้านนะฮะ ก็เลยนำมาเป็นหัวข้อที่เราจะวาดในวันนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยตามภาพหน้าปกที่เราได้เห็นอยู่นะฮะหน้าปกของร่างทรงตัวนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจอยู่2จุดนะครับผมจุดแรกก็คือเรื่องของรากไม้นะฮะการวาดรากไม้ให้ดูพรุงพลังหรือดู ยุเยะเยอะแยะเหมือนสายไฟแถวประเทศอะไรสักอย่างเนี้ยนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายคนค่อนข้างที่จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันอาจจะวาดยากยุ่งยากหรือวาดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ ซึ่งคำแนะนำของผมมีอยู่แค่2อย่างนะฮะก็คืออย่างแรกก็คือใจเย็นนะฮะใจเย็นและมีสติ เพื่อที่จะค่อยๆลากเส้นตัวรากตัวเถาวัลย์เนี่ยให้มันดูรู้เรื่องนะครับผม <coughs> ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของ texture ของใบไม้นะฮะใบไม้ต้นหญ้าต่างๆนะครับผมถ้าเราลองสังเกตดูนะฮะวิธีการที่เราจะลงเส้นเนี่ยเราจะใช้เส้นหยักหรือเส้นปะเล็กๆต่อเนื่องกันซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของพืชที่เราจะวาดนั้นนะฮะ ซึ่งในตอนแรกเราก็จะทำการใช้หมึกนะครับผมลงร่างและตัดเส้นในส่วนต่างๆเพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดก่อนที่จะไปลงเงานะครับผม ต่อมาเป็นส่วนของกิ่งไม้นะฮะ ถ้ากิ่งใหญ่หรือกิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า หรือที่มันเด่นๆหน่อย หรือที่มันอยู่ไกลๆบางจุด เราก็จะใช้เป็นถมดำไปเลยนะครับผม ภาพนี้เป็นภาพขาวดำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกนะครับว่ากิ่งไหนควรจะเป็นสีดำสีขาวนะฮะ กิ่งสีดำส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นกิ่งที่อยู่ใกล้ตามากๆ หรือไม่ก็อยู่ไกลตาจนมันเป็นโดนเงาทับนะฮะ เราจะใช้กิ่งเป็นสีดำเพื่อที่ทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีระยะนะครับผม ส่วนใบไม้ก็มีทั้งดำและขาวตามลักษณะของแสงที่ตกกระทบแล้วก็มีเงานะฮะ โอเค ทีนี้มาลงในส่วนของตัวเสาต้นไม้กันนะฮะที่มีผ้าสามสีผูกเอาไว้อยู่ เราก็จะใช้ปิกมาเบอร์ 8 นะครับผมในการถม ตัวท่อน ลำต้นไม้ตัวนี้นะครับผม วิธีลงแบบนี้นะฮะอาจจะกินเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะฮะมี marker ใช้ marker นะครับชีวิตจะได้สบายขึ้น ส่วนต่อมาก็คือส่วนของตัวรูปปั้นที่อยู่กลางป่าตัวนี้นะฮะลงเงาให้เข้มขึ้นหน่อย แล้วก็เว้นส่วนตรงขอบข้างบนนะฮะให้สว่างๆนิดนึง ส่วนตัวฐานด้านล่างที่เป็นฐานที่เป็นดินและมีรากไม้อะไรต่างๆมานะฮะเราจะต้องกะระยะดีๆนะครับว่าบริเวณไหนที่มันจะเป็นมีแสงเห็นเป็นเงารางๆหรือเงาทึบนะครับผม ก็ให้สังเกตดูจากตัวโปสเตอร์ที่เป็นตัวอย่าง ลักษณะของรากไม้หรือพุ่มไม้พวกนี้อาจจะไม่ได้เป๊ะตามโปสเตอร์นะฮะเนื่องจากว่า ค่อนข้างใช้วิธีการสเก็ตแบบตามที่รวดเร็วหน่อยนะฮะจึงทำให้บางจุดอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ จะเน้นไปที่ feeling ของภาพ คราวนี้จะเป็นตัวต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับผม ตัวต้นนี้ก็จะลงทึบทั้งหมดเลยนะฮะเป็นสีดำเลย ซึ่งจะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ background ของตัวรูปปั้นนะฮะจะมีหมอกไอหมอกจางๆลอยผ่านอยู่ซึ่งจะทำให้ในภาพหน้าปกที่เราเห็นเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวโคนของตัวลำต้นต้นไม้ตัวนี้ฉะนั้นเวลาเราลงหมึกตัดเส้นเนี่ยเราก็จะลงเบาๆนะฮะเส้นห่างๆหน่อยเพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าตัวต้นไม้มันค่อยๆอันตรธานหายไปหรือมันมีอะไรมาบังไว้เป็นหมอกนะฮะ เราอาจจะใส่ลายหมอกเข้าไปก็ได้นะครับผมแต่ ในคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่ลงไป แล้วก็มันจะมีอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นใหญ่มากๆนะฮะอยู่ด้านหลังเป็น background เลยซึ่งเราจะมองแทบไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นต้นไม้นะฮะเนื่องจากว่าในโปสเตอร์มันเป็นหมอกบังทึบ ส่วนในภาพที่วาดก็จะใช้เส้นหมึกนะฮะลง ไล่น้ำหนักจากข้างบนเข้มๆเนี่ยลงมาข้างล่างจางๆนะครับผม สุดท้ายก็คือเก็บรายละเอียดนะฮะตัดเส้นต่างๆเก็บเงานิดหน่อยนะครับผม ทีนี้เราจะเก็บรายละเอียดด้านหลังนะฮะก็คือเป็นพวกพุ่มไม้ต้นไม้แล้วก็ที่อยู่ background นะฮะเราก็จะใส่เส้นต้นไม้นะฮะหยักๆลงไปโดยไม่ได้กำหนดว่าเป็นลักษณะของต้นไม้หรือกิ่งไม้อะไรชัดเจนนะครับผมจากนั้นใช้ Pigma เบอร์101นะฮะลงเป็นเงาจางๆด้านหลัง ซึ่งผมไม่ได้ใส่ให้มันเป็นดูเป็นหมอกนะครับผมแต่ว่าเว้นขาวเอาไว้เว้นพื้นหลังขาวเอาไว้เท่านั้นเอง สำหรับใครนะครับที่สนใจในเรื่องของการเวิร์กช็อปศิลปะ นะฮะ paint กระเป๋า paint สีน้ำต่างๆติดต่อได้ที่แฟนเพจอาละวาดตามลิงก์นี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ